สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวนะครับสำหรับการไลฟ์ในค่ำคืนนี้นะครับ แมงกาบี้ต้องบอกกับ FC ว่าต้องขออภัย FC ด้วยขึ้นไลฟ์ไม่ได้ เพราะว่าเน็ต แย่งสัญญาณกันเยอะมากเลยนะครับ ผมก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับทุกท่าน ก็ไปถึงหน้างานพยายามขึ้นไลฟ์ไม่ได้นะครับเนี่ย ผมก็เลยต้อง ทำคลิป ย้อนหลังนะครับเห็นไหม นะครับทำคลิปย้อนหลังให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับ นะครับ คือต้องบอกว่าที่วัดคลองเคียนเนี่ย คลื่นสัญญาณมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วมันมีแค่ประมาณ2ขีดนะครับขีด2ขีดเอง TrueMove ก็ไม่ค่อยมี One-2-Call ก็ไม่ค่อยมี แน่นอนครับ พอขึ้นไลฟ์กันในหลายช่องดึง หรือถ้าใครใช้เขาเรียกไง สัญญาณเน็ต Wi-Fi อ่ะ มันก็ชนะกว่า ของผมอะมันใช้เน็ตมือถือครับ เน็ตซิมเน็ตธรรมดามันสู้ไม่ได้หรอกครับ ต่อให้ใช้เดือนละ 3,000 ยังสู้ไม่ได้เลยผมเคยใช้ซิมเดือนละ 3,000 พอสัญญาณไม่ค่อยมีเวลาไปไล่ปุ๊บเหมือนกับซิม 200-300 เลย อันเดียวกันนะครับ เสียดาย นะครับที่วัดเนี่ยมันเป็นงานใหญ่ใหญ่มาก แต่ มีอุปสรรคหลายอย่าง อันดับแรกเลยเรื่องเครือข่ายนะครับ คลื่นสัญญาณมันดึงกัน อันดับที่2ทางแคบ สัญจรไปมาแคบมากครับรถยนต์สวนกัน2คันเนี่ยยังแทบจะต้องค่อยๆเขยื้อนเลยครับ เพราะว่ามันเป็นคลองน้ำครับ อีกอย่างหนึ่งรถก็ติด นะครับ ติดทั้งฝั่งโน้นฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นก็ติดฝั่งนี้ก็ติดนะครับ ซึ่งมันมีทางเข้าวัดได้ประมาณ 2-3 ทางมั้ง นะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลย ตัดสินใจนะครับ ทำคลิป นะฮะ ตัดสินใจทำคลิปขึ้นมาเพราะว่าถ้าเราไลฟ์ไม่ได้ก็อย่างน้อยก็ ถ่ายคลิปหน้างานให้กับ FC ได้รับชมกันก็ยังดี นะครับแมงกะบี้ก็ได้ไปถ่ายคลิปตั้งแต่ปากทางเข้า นะครับ คนมาทำบุญ นะครับที่โบสถ์เนาะ นะครับ แล้วก็มีนักร้องนะครับขึ้นร้องก่อนที่น้องต้นข้าวจะเล่น นะครับ นั่นแหละครับ ก็ ผมคิดว่านะครับพรุ่งนี้ก็สรรบุรีนะชัยนาทนะครับสรรบุรีชัยนาทน่าจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยมาอุทัยธานี คลื่นไม่มีนะครับคลื่นมีแต่มีน้อยน้อยนะครับ ผมก็มันเป็นงานแรกนะครับ ที่นี่จะเป็นงานแรกนะครับที่ผมไลฟ์ไม่ได้เลย ตัดสินใจออฟไลน์ก็คือทำคลิป นะครับทำคลิป ผมก็เลยต้องมาทำคลิป ชี้แจงให้กับ FC ได้รับชมกันว่าเอ๊ะ แมงกะบี้หายไปไหนไม่ได้หายไปไหนครับมานั่งโหลดคลิปอยู่หน้าเซเว่นนี่ นะครับ ก็ถ่ายคลิปหน้างานลง2ช่องครับก็มีแมงกะบี้นะครับโหลดไปแล้วนะครับตอนนี้คนดู300กว่าแล้วก็ ทางช่อง Butterfly นะครับกำลังโหลดยังไม่เสร็จนะครับ ก็นะครับ ถ้าผมไปเนี่ยก็งานก็คงเสร็จพอดีแหละนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ถ่ายคลิปดีกว่านะครับ ผมไม่รู้ว่าคืนนี้นะครับน้องจะมีการถ่ายรูปไหม นะครับ ถ้ามีการถ่ายรูปอะผมก็ยังพอไปถ่ายคลิป น้องถ่ายรูปได้ใช่ไหมล่ะ นะครับ เพราะว่าคลิปที่น้องร้องเพลงอะถ้าผมเอามาลงเนี่ย นะครับยังไงก็ติดลิขสิทธิ์ นะครับ ถึงไปถ่ายตอนนี้ ก็ไม่เต็มที่เพราะอะไรครับกว่าจะไปถึงถ่ายน้อง น้องร้องอีกไม่กี่เพลงก็หมดชั่วโมงแล้ว นะครับผมก็เลยตัดสินใจ เรามาถ่ายคลิปสักคลิปหนึ่งยาวๆแล้วก็มาโหลดแล้วก็มานั่งทำคลิปบอกว่ามันไลฟ์ไม่ได้นะครับทุกท่าน ก็ ประสบการณ์นะครับ อันนี้มันเป็นงานแรกนะครับเป็นงานแรกที่เราไลฟ์ไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงเซเว่น อยู่ชัยนาทนะครับคือ ชัยนาทกับ อุทัยเขตตรงนี้มันเป็นเขตติดต่อกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าไปอำเภอสรรบุรีเนี่ยประมาณสัก30 กิโลนะครับซึ่งมันไม่ไกลมากนะครับ เอาไว้ไปแก้ตัวที่อำเภอสรรบุรีกันแล้วกันทุกคนนะครับผมสู้ไม่ได้จริงๆครับ สู้ไม่ได้จริงๆครับ ผมไปดูช่องน้องนาวอ่ะหมูมะนาวสตอรี่อ่ะ ยังหมุนเลย ขนาดช่องนี้เขาเป็นช่องหลักเลยนะที่แบบไลฟ์สดแล้ว คนดูเยอะอ่ะ นะครับก็ยังสู้เขาไม่ได้เลย นะครับวันนี้ต้องขอยอมแพ้ซะโดยดีนะครับก็เลย ทำคลิป นะฮะ ตัดสินใจทำคลิปออกมา FC ได้รับชมกันดีกว่า นะครับ อย่างน้อย FC ก็ยังได้เห็นหน้างานว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะทุกคนเนาะนะครับก็ให้ FC ได้ดูคลิปกัน นะครับ วันนี้นะครับจะไม่ได้เห็น จะไม่ได้เห็นน้องต้นข้าวร้องเพลงนะครับเพราะว่าผมไป ไลฟ์ไม่ได้ผมมาโหลดคลิป นะฮะผมมาโหลดคลิปก่อนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งช่อง Butterfly Film ก็จะ ใกล้จะไลฟ์เสร็จแล้วใกล้จะโหลดคลิปเสร็จแล้วนะครับ <laughs> อ่ะ ยังไงก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับ มันไลฟ์ไม่ได้จริงๆทางที่เข้าไปที่วัดก็ลึกนะ คือวัดคลองเคียนเนี่ย ถ้าเป็นวัดที่อยู่กลางนาถูกไหมถูกนะ ต้องผ่านคลองคูน้ำไปก่อนแล้วก็เจอนาด้วย ทำนารอบวัดเลยนะครับ ตอนเนี้ย ที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ย สองทุ่ม41แล้ว น้องต้นข้าวขึ้น สองทุ่ม15ถ้าน้องร้องชั่วโมงเดียวก็ สามทุ่ม15ก็จะจบแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือเวลาอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงน้องก็จะร้องเพลงจบแล้ว นะครับทุกท่าน ก็เลยตัดสินใจ ไม่น่าจะไลฟ์ได้นะครับ <laughs> ไม่น่าจะไลฟ์ได้นะทุกคนเนาะ นะครับ เนี่ยผมไปดูช่องใครอ่ะหมุนกันละนาวเลยนะครับ วันนี้จะมีอยู่ช่องเดียวอ่ะที่แบบว่าโอ้โห เน็ตเขาน่าจะดี น่าจะเป็นช่องมานานะครับ มานาเน็ตน่าจะดีอ่ะ ดีกว่าพวก นะครับ เนี่ยผมดูเน็ตมานาของมานาวันนี้ คนดูตั้ง 9,000 เนี่ยเผลอๆก็ถึงหมื่น นะครับเผลอๆก็ถึงหมื่นเนาะ นะครับถึงอยู่แล้วแหละเพราะว่าไลฟ์ดูได้ช่องเดียว นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ ก็เหมือนวันที่ผมไป วัดพิกุลทองเนี่ยนะครับ มีผมอะไลฟ์ได้ไลฟ์ช่องเดียวที่แบบว่าไปไลฟ์ก่อนเขาแต่ว่าช่องอื่นก็ไลฟ์ได้แหละแต่ว่ามาช้า นะครับช่องผมก็เลยแบบมีคนดูประมาณ 6,000 7,000 นะครับก็ถือว่า นะครับยอดการดูที่ดีจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็เช็คแล้วนะครับก็ มีช่องหมูมะนาวมีช่องพี่ป๊อกนะครับ ที่ไลฟ์แล้วก็ยังหมุนอยู่ มีช่องมะนาวช่องเดียวที่นะครับไลฟ์ได้ ก็ยังดีครับมีเพื่อน YouTube มาไลฟ์ก็ ช่องไหนดูได้ก็ดูช่องนั้นครับ เนี่ยตอนนี้ช่องน้องนาวคนดู ได้แค่800เอง นะครับ โอ้โห สุดยอดเลย นะครับ ต้องบอกว่า <laughs> เป็นงานแรก ที่ ไม่ปลื้มเลยอะนะครับเพราะว่ามันไลฟ์ไม่ได้อะนะครับโอ้ผมนี่เซ็งเลยอะ ไม่รู้จะเซ็งยังไงละนะครับเดี๋ยวรอคลิปนี้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวผมรอคลิปนี้เสร็จนะครับผมก็จะนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปเก็บคลิปหน้างานนะครับ ถ้าน้องต้นข้าวถ่ายรูป ก็จะเห็นคลิปน้องต้นข้าวถ่ายรูปแต่ถ้าน้องไม่ได้ถ่ายรูปก็ กลับ ก็เอาตามนี้นะครับ มือถือ เชื่อไหมครับ ผมเปิดดู Messenger หรือจะเปิดดู YouTube เนี่ยหมุนติ้วเลย แค่จะเปิดดูเฉยๆยังหมุนน่ะ ทุกคนยังคิดว่ายังไงล่ะครับ เปิดดูเฉยๆยังหมุนน่ะนับภาษาอะไรจะขึ้นไลฟ์ล่ะ พอขึ้นไลฟ์ปุ๊บ ยังไม่ทันขึ้นเลย หมุนแล้ว นะครับ คือมันเป็นตั้งแต่เมื่อเย็นแล้วนะครับก็คือว่าผมไปถึงวัดอะผมไลฟ์มาถึงปุ๊บ มันหมุนเลยครับ FC บอกหมุนโอ้เราก็เซ็งเลยนะครับ วันนี้ได้อย่างเสียอย่าง ได้อย่างคือตรงไหน ได้ไปวัดท่าซุง ได้ไปถ่ายวิหารแก้วแล้วก็ปราสาททองคำนะครับ ส่วนงานไลฟ์น้อง ไลฟ์ไม่ได้เน็ตไม่เอื้ออำนวย นี่คือได้อย่างเสียอย่าง อย่างน้อยวันนี้แมงกะบี้ก็ได้ถ่ายคลิปทั้งวัดท่าซุง แล้วก็ที่งานน้องที่วัดคลองเคียนแต่ไม่ได้ไลฟ์ก็แล้วกัน นะครับ ก็ประมาณนั้นนะทุกคนนะครับ <laughs> เซ็งเลยอ่ะ แต่ก็ยังดีครับผมก็ยังมีคลิปให้ FC ได้รับชมกันนะครับ นะฮะ ยังดีกว่า นะครับไม่มีอะไรให้ FC ดูเนาะนะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มเย็นๆนะครับ เนี่ย ผมก็มานั่งโหลดคลิปนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวรอคลิปอีกช่องหนึ่งทาง Butterfly Film เสร็จแล้วก็จะ ไปเก็บหน้างานที่เหลือ นั่นก็คือ ดูตอนน้องต้นข้าวถ่ายรูป นะครับ <coughs> เดี๋ยวถ้าไปไม่ทันยังไงก็อาจจะถ่ายแค่คลิปช็อตสั้นๆก็ได้นะครับ ก็ลุ้นเอานะครับตอนนี้มันใกล้จะ3 ทุ่มแล้วนะ แล้วกว่าจะขี่ไปถึงอีกนะครับ <laughs> จากจุดนี้จากเซเว่น ไปวัดคลองเคียนประมาณกี่โลวะ4 โลอะ ประมาณ4 กิโลครับ นะฮะอยู่ประมาณ4 กิโล นะครับผม เซ็งเนาะทุกคนเนาะ เอาเถอะวันนี้ผมก็บอกไปแล้วว่าได้อย่างเสียอย่าง FC ได้เห็นวัดท่าซุง เห็นวิหารแก้วเห็นปราสาททองคำสวยงาม นะครับเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยนะ ต้องบอกเลยว่าไปที่วัดท่าซุงเนี่ยเหมือนขึ้นสวรรค์จริงๆนะครับ คือจริงๆเนาะทุกคนเนาะจริงๆอยากให้ทำอย่างวัดท่ากระบือ ให้เอาเสาสัญญาณ AIS ก็ได้ หรือ True Move ก็ได้ เอาไปติดตั้งเหมือนรถอะรถเคลื่อนที่อะ จำได้ว่าวันนั้นน่ะไอ้วัดท่ากระบือเนี่ย สัญญาณไม่ดี ตอนที่ยังไม่มีรถ ไปขยายสัญญาณอะนะครับสัญญาณไม่ดี ไหลติดติดขัดนะครับ พอ เขาเอาเสาสัญญาณมาติดตั้งให้ ไลฟ์ได้สบาย วันนั้นต้องขอบคุณ AIS มากๆเลยนะครับที่ เอาสัญญาณนะครับ AIS มาติดให้ไม่งั้นแล้วก็ไลฟ์ไม่ได้เลยที่วัดท่ากระบือก็คนแน่นมากนะฮะ ผมว่าทางคนจัดงานเขาไม่ได้คิดนะ เขาคิดซะว่าให้คนดูแบบ ไปดูหน้าเวทีอย่างเดียวอ่ะ เขาก็ไม่ได้คิดว่าคนที่ดูในออนไลน์ในโซเชียลน่ะ มันมีผลกระทบ นะฮะแต่วันนี้ 100% ครับ ช่องหลักๆอ่ะ ครับ ดูอย่างช่องหลักนะครับช่องพี่หมูสตาร์วาไรตี้เนาะช่องหมูมะนาวเนี่ย เขาไลฟ์มันยังหมุนเลยเนาะแต่ว่าที่ผมดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มันไม่หมุนละแต่ก็ โดนช่องมะนาวเขา คนดูมากกว่า นะครับ ผมว่าป่านนี้หมื่นแล้วมั้งนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คดูนะครับว่าตอนนี้ มีช่องไหนไลฟ์อยู่บ้างนะครับ ซึ่งช่องแมงกะบี้ยอมแพ้ครับ <laughs> เป็นอะไรที่แบบว่ายอมแพ้นะครับ นะเดี๋ยวดูซิ เมื่อกี้ดูช่อง มานาลดลงละเหลือ 8,000 จาก 9,000 กว่าเหลือ 8,000 ละ อ๋อ คนมาช่องน้องนาวนะครับ น้องนาวได้ 1,900 นะครับ นะฮะ หมุนอีกแล้ว <laughs> หมุนตลอด นะครับ หมุนได้หมุนดี นะครับผม เซ็งเนาะทุกคนเนาะ นะครับ นะ ยังไงก็ ขอให้ นะครับมันผ่านพ้นไป นะครับ ผมเองก็ รอวันพรุ่งนี้ วันนี้เราไลฟ์ไม่ได้ก็คลิปก็ไม่ได้ไปถ่าย ก็รอลุ้นเอาว่าจะมีถ่ายรูปหน้างานไหมถ้าไม่มีก็ ถ่ายงาน บรรยากาศที่เหลือให้ FC ได้ดูกันแค่นั้นเองนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ